สวัสดีครับ วันนี้ STV ผู้จัดการภาคใต้ของเราจะนำมาพูดคุยกับคุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลผู้ประสานงานเครือข่ายปกป้องพื้นที่ผลิตอาหารภาคใต้ ซึ่งในวันที่ 19 สิงหาคมนี้จะเริ่มเดินจากภาคใต้ไปสู่กรุงเทพมหานครในโครงการเดินวันละโยชน์เพื่อประโยชน์คนทั้งชาติ เราจะมาสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรกับคุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลครับ โครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
เรื่องเดินนะครับหัวใจหลักก็คือว่า เราจะพูดเรื่องปฏิรูปพลังงานครับเพราะตอนนี้เนี่ยโดยกระแสสังคมที่ เป็นมาก่อนหน้านี้จริงๆนานแล้วนะประมาณสัก5 ปีให้หลังเนี่ยเรื่องการปฏิรูปพลังงานเนี่ย เป็นประเด็นที่ทุกคนเริ่มพูดถึงนะครับเราเริ่มรู้ข้อมูลหลังจากที่เราถูกปกปิดมานานนะครับแล้วโดยเฉพาะในภาคใต้เองเนี่ยเป็นพื้นที่ผลิต พลังงานด้วยนะครับทั้งไฟฟ้า แล้วก็ปิโตรเลียมคำว่าปิโตรเลียมหมายถึงทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ <coughs> รวมทั้งคอนเดนเซตด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของพื้นที่ผลิตพลังงานเนี่ยก็จะทับซ้อนกับพื้นที่ผลิตอาหารด้วยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ในภาคใต้เนี่ยก็จะมีทั้งประเด็นเรื่องราคา พลังงานนะครับหมายถึงราคาน้ำมันและแก๊ส มีทั้งเรื่อง แหล่งผลิตพลังงานซึ่ง ทับซ้อนกับแหล่งผลิตอาหารและการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้น การ ปฏิรูปพลังงานเพื่อให้เกิดการจัดระบบเรื่องพลังงานที่เป็นธรรมเนี่ย ผมคิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนของคนทั้งประเทศเพราะว่า โดยเฉพาะเรื่องราคาเนี่ยนะครับ เป็น ประเด็นที่ รู้สึกว่า ทั้งเอเชียตอนนี้เราใช้แพงสุดนะครับ เราใช้ราคาน้ำมันเนี่ยแพงสุด แล้วถ้าเปรียบเทียบระหว่างรายได้ กับ ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมีการสำรวจใน 61 ประเทศทั่วโลกเนี่ยเราใช้น้ำมันแพงเป็นอันดับที่ 9 นะครับของโลก ประโยชน์นะครับที่ประเทศชาติจะได้รับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่า <coughs> เวลาเราสัมปทานไปเนี่ยนะครับ บริษัทเอกชนที่สัมปทานไปได้แล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ในปิโตรเลียมทั้งน้ำมันและแก๊สเนี่ยนะครับก็จะตกเป็นของบริษัท ถ้าเราจะซื้อเนี่ยนะครับเราต้องซื้อในราคานำเข้า ขุดในบ้านเรานะฮะแต่กรรมสิทธิ์ไม่ได้เป็นของเราแล้วหลังสัมปทาน แต่ว่าในประเทศอาเซียนหรือในประเทศโดยมากของโลกเนี่ยนะครับเขาไม่ใช้แล้วระบบนี้เพราะว่าประเทศชาติเสียประโยชน์ เขาจะใช้ระบบที่เรียกว่าระบบแบ่งปันผลผลิตนั่นหมายถึงว่า รัฐยังคงเป็นเจ้าของนะครับปิโตรเลียมทั้งหมดนะครับ แต่ก็ แบ่งกันระหว่างบริษัทเอกชนกับรัฐนะครับซึ่งได้พิสูจน์มาในหลายประเทศว่า รัฐได้ผลประโยชน์มากกว่าและที่สำคัญอธิปไตยด้านพลังงานเนี่ยยังคงอยู่กับประเทศนั้นๆนะครับเช่นมาเลเซียเนี่ย เขาสามารถ มอนิเตอร์น้ำมันนะครับทุกเวลาทุกนาทีได้เลยว่าน้ำมันเข้ามาจากหลุมไหนมีปริมาณเท่าไหร่ แล้วเขาก็มีรายได้ จากปิโตรเลียมเนี่ยนะครับ ปีหนึ่งนะครับ500,000 ล้านบ้าง700,000 ล้านบ้าง 40% ของรายได้หรือรายจ่ายของประเทศมาเลเซียทั้งประเทศในแต่ละปี รายได้มหาศาลเหล่านี้เนี่ยเขาเอาเงินนะครับไปอุดหนุน ให้ประชาชนได้ใช้น้ำมันราคาถูกอุดหนุนลิตรละ7 บาทครับเรากับมาเลเซียต้นทุนเท่ากันนะครับประมาณ26 บาทกว่าๆนะครับถึง27เนี่ยแต่มาเลเซียใช้น้ำมันราคา20เราใช้40กว่าแล้วนะครับเบนซินเนี่ยนี่มันต่างกันเยอะเลย มันต่างกันไม่ใช่เรื่องประสิทธิภาพในการจัดการนะครับเรื่องนี้อาจจะเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือความเป็นกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ เมื่อเราไม่มีความเป็นเจ้าของปิโตรเลียมเนี่ยก็ถูกคนอื่นกำหนดราคา แต่มาเลเซียมีความเป็นเจ้าของปิโตรเลียมเพราะฉะนั้นเขาสามารถกำหนดราคาให้ประชาชนใช้ก่อนในราคาที่เป็นธรรม ส่วนเราเนี่ยนะครับประชาชนได้ใช้ทีหลังในราคาที่บริษัทเอกชนกำหนดนะครับอันนี้เป็นความเสียเปรียบที่ผมคิดว่ามหาศาลและเรื่องนี้เนี่ย อันนี้เป็นแค่ผลลัพธ์ที่เราเห็นด้วยตาแต่ว่า เรื่องปิโตรเลียมมันมีเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นผลประโยชน์มหาศาลเนี่ย ก็ ก่อให้เกิดการ ทุจริตคอร์รัปชันได้ง่ายมากในวงการการเมืองหรือในวงการผลประโยชน์นะครับก็มีการเรียกร้องบ่อยว่าข้าราชการไม่ควรจะไปเป็นบอร์ดบริษัทน้ำมัน เพราะมีแนวโน้มว่าจะออกนโยบายที่เอื้อนะครับต่อบริษัทเอกชนนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คิดว่าถ้าประเทศเรายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับราคาแก๊สราคาน้ำมัน และการสัมปทานรอบต่อไปเราจะต้องสูญเสียพื้นที่ปิโตรเลียมมากขึ้น
ครับ
ในขณะที่เราสูญเสียพื้นที่ปิโตรเลียมเราก็สูญเสียพื้นที่อาหารและการท่องเที่ยวไปด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
การปฏิรูป พื้นที่ทับซ้อนระหว่างแหล่งผลิตอาหารของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้สองฝั่งทะเลเนี่ย จริงๆแล้วควรจะเป็นหน้าที่การแก้ปัญหาของสภาปฏิรูปที่กำลังคัดเลือกกันอยู่หรือเปล่าทำไมชาวบ้านอย่างพวกเรา พวกคุณประสิทธิชัยเนี่ยถึงต้องออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เอง
จริงๆเรื่องนี้ถ้าเรามองบทเรียนไปสักประมาณ5 ปีแล้วกันนะไม่ต้องยาวเนี่ยมีการเรียกร้องเรื่องนี้แล้วข้อมูลค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่า ไม่เกิดการแก้ปัญหานั่นในยุคของนักการเมืองนะครับ ในยุคของสภาปฏิรูปเนี่ยนะครับซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับใน ยุคที่คสช.เนี่ยนะครับมีอำนาจมีสนช.นะครับแล้วกำลังจะตั้งคณะรัฐบาลเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องซึ่งจำเป็นต้องทำความเข้าใจนะครับอันที่สองเนี่ยจำเป็นต้องสร้างเจตนารมณ์ของประชาชนโดยส่วนใหญ่ให้รู้สึกว่านี่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนโดยส่วนใหญ่ ที่ต้องการปฏิรูปพลังงาน เพราะเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากคำว่าใหญ่โตหมายถึงว่า มันเป็นเรื่องผลประโยชน์มหาศาลเรื่องปิโตรเลียมเลยนะครับแล้วมีกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องอยู่จำนวนเยอะมากและซึ่งสำคัญไม่ใช่เฉพาะคนไทย แต่โดยส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปเป็นบริษัทต่างชาตินะครับที่เข้ามาสัมปทานในประเทศไทยเป็นตัวละครที่มีผลประโยชน์เรื่องปิโตรเลียมเนี่ยมีอยู่จำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ย โดย กระแสการปฏิรูปแล้วจะมีสภาปฏิรูปเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้า ประชาชนไม่มีโอกาสแสดงเจตนารมณ์ว่า มันมีความซับซ้อนในเชิงข้อมูลยังไง เราอยากจะได้ข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปปิโตรเลียมนะครับเรื่องพลังงานเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับ เราไม่เชื่อว่ากระบวนการปฏิรูปจะเกิดขึ้น โดยตั้งอยู่บนฐานผลประโยชน์ของประชาชนได้เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องแสดงเจตนารมณ์ออกมา เพื่อให้กับคสช.คณะรัฐบาลแล้วก็ คณะสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับเห็นว่าเรื่องนี้มันมีความสำคัญ แล้วเราก็มีข้อเสนอชัดนะครับว่าเราจะทำอะไรแบบไหนอย่างไรซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่าก็สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับมาตรา 3 มาตรา 4 ที่ก็ให้สิทธิประชาชนนะครับมาตรา 27 ที่พูดเรื่องการปฏิรูปนะครับพลังงานก็อยู่ใน ประเด็นที่ 7 ในมาตรา 27 นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เราขอมีส่วนร่วมนะครับในกระบวนการปฏิรูปพลังงานเพราะเราเชื่ออย่างนี้ครับว่า ถ้าปฏิรูปพลังงานสำเร็จนี่คือการคืนความสุขที่แท้จริงให้กับคนไทยนะครับ
ครับพูดถึงรูปแบบของกิจกรรมการเดินนิดนึงครับว่ามีรูปแบบอย่างไรบ้าง
เจตนารมณ์หลักเรื่องการเดินนะครับเราต้องการให้ความรู้กับประชาชน คือหนึ่งเนี่ยเรามีพิมพ์เขียวเรื่องปฏิรูปพลังงาน ข้อเสนอของเราเป็นข้อเสนอที่ ยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับเช่นขอให้มีบริษัทแห่งชาติเพื่อจัดการเรื่องปิโตรเลียมให้ประชาชนได้ใช้ก่อน ในราคาที่เป็นธรรมนะครับมีการโซนนิ่งระหว่างพื้นที่ผลิตอาหาร และพื้นที่ของปิโตรเลียมนะครับ มีในเรื่องของการที่เราอยากจะสนับสนุนเรื่องพลังงานหมุนเวียนนะครับให้ประชาชนได้เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าใช้พลังงานสะอาดนะครับและประเทศไทยไม่ควรจะมีโรงไฟฟ้าถ่านหินเพราะทั้งโลกเนี่ยเขาเอาโรงไฟฟ้าถ่านหินออกจากแผนผลิตพลังงานไฟฟ้าข้อเสนอทั้งหมดนี้ครับเราจะมีข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่สนับสนุนว่า ทำไมจึงต้องมีข้อเสนอเหล่านี้ รูปแบบแบบนี้ครับสิ่งที่คนเล็กๆแบบเราทำได้ ก็ต้องเดินไปบอกประชาชนฮะ
คือจะจัดทำเป็นข้อมูล
เราไม่ จะทำเป็นข้อมูลครับ
ครับ
แล้วก็เดินไปบอกประชาชน
อย่างเรื่องพลังงานที่เข้าใจยากเนี่ยจะมีการนำมารีวิวเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปพูดคุย
ครับ
นำเสนอกับชาวบ้านที่
ใช่ครับ
สองข้างทางที่ผ่านไป
ใช่ครับ
ครับตรงนี้จะเดินกันยังไงฮะเดิน
คือ <coughs> แต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับที่เราเดินผ่านเนี่ยตั้งแต่สงขลานะครับพัทลุงนครสุราษฎร์ชุมพรนี่พูดเฉพาะภาคใต้ก่อนนะครับแต่ละจังหวัดก็จะมีคณะทำงานในจังหวัดนั้นๆนะครับเป็นคนออกแบบว่าคณะเดินเนี่ยควรจะเดินไปทางไหนไปจัดเวทีให้กับประชาชนที่ไหนแต่ละจังหวัดก็จะเป็นความร่วมมือของเขาเองครับเขาก็จะจัดกันเองเรามีหน้าที่เอาข้อมูลไปให้นะครับไปบอกกับ ประชาชนว่ามันมีข้อมูล ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าจะเป็นการคืนความสุขให้คนไทยเนี่ยนะครับคืนความเป็นธรรมให้คนไทยเนี่ย เราต้องมีข้อเสนอแล้วอยากจะให้สภาปฏิรูปเนี่ย ปฏิรูปเรื่องพลังงานในลักษณะแบบนี้ภายใต้ข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเดินไปบอกครับ
ครับ ครับ ทราบมาว่าจะเดินกันวันละโยชน์ใช่ไหมฮะวันละโยชน์นี่ถ้าตีเป็นกิโลเมตรนี่ประมาณ
วรโยชน์ 16 กิโลเมตรครับ
ครับผม
16 กิโลเมตรอาจจะมีขาดเหลือบ้างนะครับ
ครับ
แต่เพื่อจะให้การเดินเนี่ยเป็นการทำประโยชน์สูงสุดก็คือว่า เป็นการเดินแล้วไปจัดเวทีให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยเพราะฉะนั้นคณะเดินถ้าเดินมากไปก็เหนื่อยครับไม่มีแรงจัด เรื่องเวทีให้ความรู้16 กิโลเมตรถึง18 กิโลเมตรน่าจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการมีแรงเหลือ
ครับ
ไปจัดเวทีให้กับประชาชนนะครับ
ครับรวมแล้วคิดว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ถึงจะไปถึงเป้าหมายคือที่กรุงเทพ
กรุงเทพตอนนี้เราคำนวณคร่าวๆใช้เวลาประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับ
ครับ
2 เดือนครึ่งเนี่ยก็จะได้ให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยเยอะเลยครับ
ครับ
หลายเวทีเลยรวมทั้งประชาชนที่มา คอยให้กำลังใจนะครับสองข้างทางเราก็จะมีเอกสารแจกนะครับอันนี้ก็จะมี คล้ายๆเป็นเอกสารลงนามแสดงเจตนารมณ์อยากจะปฏิรูปพลังงานซึ่งอันนี้เราก็จะเป็นหลักฐานที่นำไปแสดงกับสภาปฏิรูปนะครับว่าสุดท้ายแล้วนี่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนนะครับก็น่าจะใช้เวลา2
ครับ
เดือนครึ่งครับ
ครับทราบมาว่าจะมีเวทีการแสดงของศิลปินดนตรีเพื่อชีวิตด้วยหรือเปล่าฮะที่มีการแต่งเพลงสำหรับงานนี้โดยเฉพาะด้วย
ครับ ใช่ครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีการแต่งเพลงนะครับเพื่อแสดงเจตนารมณ์ของเราว่าเราเดินเพื่ออะไร
ครับ
นะครับ แล้วก็ในเวทีแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการจัดนะครับศิลปินเอาไว้นะครับว่า แต่ละจังหวัดเนี่ย เวทีใหญ่ของเขานะครับหมายถึงว่าที่มีคนเยอะๆที่มีชุมชนเยอะๆเนี่ยนะครับ ให้ศิลปินไปร่วมแสดงด้วยนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้คืนความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ คือจะมีศิลปินกลุ่มหลักที่มาร่วมขับเคลื่อน
ครับ
กับศิลปินในพื้นที่ใช่ไหมฮะมาร่วมกัน
ในพื้นที่ ใช่
ตัวคนที่เดินล่ะครับหลักๆนี่จะมีใครบ้าง
หลักๆเองเนี่ยนะครับก็จะมี ตอนนี้ก็จะมี 2-3 กลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยก็จะมีเรียกว่าเป็นคนที่ทำงานกับพื้นที่ชุมชนนะครับนักองค์กรพัฒนาเอกชนกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งอันนี้ก็ หลายส่วนครับทั้งโดยเฉพาะกลุ่มนักธุรกิจนะครับกลุ่มประชาสังคมและประชาชนนะครับที่ ทำนาทำสวนนะครับชาวประมงนะครับก็มาร่วมกันเดินหมดเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องร่วมนะครับซึ่งบางคนก็เดินยาว5วัน10วันบางคนก็เดินตลอดเลย2 เดือนครึ่ง
ครับ
บางคนเขาก็เดินสักช่วงหนึ่งครับ5 กิโล10 กิโลอันนี้ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคนนะครับแต่ว่าการเดินเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้มีส่วนร่วมนะ
ครับส่วนจุดเริ่มต้นเนี่ยจะกำหนดใช้เป็นจุดไหนครับแล้วก็มีรูปแบบของการปล่อยตัวเดินเริ่มออกสตาร์ทได้ยังไงบ้าง
ที่จุดเริ่มต้นจะเป็นที่หาดใหญ่ครับ เข้าใจว่าตอนนี้น่าจะเป็นหน้าหอนาฬิกานะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ วันที่ 19 นะครับตอน 9 โมงเช้า <coughs> เชิง พิธีการนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่ทุกจังหวัดขึ้นไปประกาศเจตนารมณ์ครับว่าอยากจะร่วมปฏิรูปพลังงาน
ครับ
แล้วส่วนกลางก็มาร่วมด้วยเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนทั้งประเทศนะครับ แต่ละคนนะครับเป็นผู้แทนจังหวัด นักวิชาการในกรุงเทพนะครับ พี่น้องในภาคตะวันออกนะครับและอีสานเนี่ยก็จะส่งผู้แทนมาร่วมนะครับก็แต่ละคนประกาศเจตนารมณ์ปั๊บเราก็ออกเดินเลย
ครับ ครับ
นะครับถือว่ากิจกรรมหลักของเราอยู่ที่ข้างหน้า
ครับ
เพื่อให้ความรู้กับคนนะครับเพราะฉะนั้นเชิงการเริ่มต้นก็จะมีแค่ถือว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นจุดสตาร์ทของการแสดงเจตนารมณ์ร่วมของคนทั้งหมดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกิจกรรมจะทยอยไปในแต่ละพื้นที่ตามลายทางครับ
ครับ การมารวมตัวกันเพื่อที่จะเดินวรโยชน์เพื่อประโยชน์คนทั้งชาติเนี่ยตามชื่อโครงการเนี่ยมันเข้าข่ายเป็นการรวมกลุ่มกันประท้วงคัดค้านหรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เขาห้ามอยู่หรือเปล่าครับ
ที่จริงในรัฐธรรมนูญมาตรา 3นี่ครับบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนชาวไทย ในมาตรา 4 เองก็บอกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับสิทธิเสรีภาพที่เคยมียังคงมีอยู่ต่อไปเขียนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วมาตรา 27 พูดเรื่องปฏิรูปนะครับแล้วเรื่องพลังงานอยู่ใน วงเล็บที่ 7 คือประเด็นที่ 7
โทษนะครับอันนี้หมายถึงรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่ประกาศใช้ตอนนี้
ฉบับชั่วคราว ที่ประกาศใช้ตอนนี้เลยครับซึ่งเป็นฉบับที่คสช.ก็ยกร่างขึ้นมานะครับ แต่ว่ามาตรา 3 มาตรา 4 และมาตรา 27 ก็ให้อำนาจทีนี้สิ่งที่ต้องพิจารณาคือไปดูว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันตรงมาตรา 44 หรือเปล่าคำว่ามาตรา 44 หมายถึงว่าเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดความวุ่นวาย สร้างความขัดแย้งก่อให้เกิดผลเสียทางด้านเศรษฐกิจการเมืองนะครับ ทั้งหมดนี้รูปแบบกิจกรรมเนี่ยไม่เข้าข่ายมาตรา 44 เพราะว่าเป็นการเดินที่สงบนิ่งที่สุดครับ
ครับ
แล้วเป็นการเดินเพื่อให้ความรู้กับคนนะครับแล้วให้คนได้รับเอกสารแล้วอ่านนะครับ ในเวทีที่เราให้ความรู้ไม่มีการอภิปรายเรื่องการเมือง ไม่มีการพาดพิงโจมตีแม้กระทั่งข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปก็ไม่ได้มีการพาดพิงโจมตีของฝ่ายใดนะครับอันนี้เราคิดว่า เป็นการดำเนินการตรงตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วที่สำคัญคือไม่ได้เข้าข่ายกฎอัยการศึกที่เราทำผิดแล้วก็หมายถึงว่ารวมตัวแล้วก่อให้เกิดความวุ่นวาย
ครับ
อันนี้เรายืนยันว่าไม่มีลักษณะนั้น
ครับในพื้นที่ภาคใต้ของเรามันจริงๆแล้วเรื่องของการปฏิรูปเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเนื่องจากมีการทับซ้อนอยู่กับพื้นที่แหล่งผลิตอาหารของชาวบ้านและก็เกี่ยวพันกับอุตสาหกรรมต่างๆแต่ในขณะเดียวกันภาคใต้เราก็มีปัญหาหลากหลายเรื่องตรงนี้มีการนำมาพูดถึงในการเดินตรงนี้ด้วยไหมฮะ
จึงเวลาเราไปแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่จะมีปัญหาเฉพาะ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานหมดเลย
ครับ
นะครับ เช่นไปที่ หัวไซนครศรีธรรมราชจะมีเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน อันนี้เนี่ยนะครับเราบอกว่าเราต้องการความมั่นคงด้านพลังงานเราต้องการพลังงานหมุนเวียน
ครับ
คนส่วนใหญ่เป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าแล้วใช้เชื้อเพลิงที่หลากหลายก็เข้ากับข้อเสนอของเรา
ครับ
ไปที่เกาะสมุยครับเขามีเรื่องการขุดเจาะปิโตรเลียมนะครับอันนี้เนี่ยข้อเสนอของเราคือมันต้องมีการโซนนิ่ง
ครับ
นะครับโซนนิ่งเรื่องพื้นที่ผลิตอาหารกับพื้นที่พลังงานพื้นที่การท่องเที่ยวกับพื้นที่พลังงาน
ครับ
งั้นไปที่ท่าฉางก็จะมีการขุดเจาะเหมือนกันนะครับก็แต่ละพื้นที่ก็จะมีปัญหาของตัวเอง
ครับ
นะครับไปถึงพื้นที่ไหนที่มีปัญหาก็อาจจะมีการให้ข้อมูลความรู้เน้นประเด็นเหล่านั้นเป็นการเฉพาะนิดหนึ่งครับนอกจากข้อเสนอหลัก
ครับอย่างปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่ไม่สงบอยู่เนี่ยเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปพลังงานด้วยหรือเปล่าครับ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับถ้าสืบสาวลงไปมันอาจจะเกี่ยวอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่อยู่ในวาระที่เราจะเดินครั้งนี้นะครับ
ครับ
การเดินครั้งนี้น่าจะโฟกัสไปที่เรื่องของพลังงานเป็นหลักครับ
ครับผมหากมันจะเกี่ยวข้องกันมันก็คงจะเป็นการนำเสนอโดยรวมไปในตัวอยากให้พูดถึงเพลงนิดนึงครับเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างจะอธิบายถึงแต่ละโซนพื้นที่ค่อนข้างชัดโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับ
โดยรวมครับ
นี่นะครับคือ เนื้อเพลง ที่เครือข่ายศิลปินเพื่อชีวิตภาคใต้นะครับโดยนำโดย แสงธรรมดานะครับ แล้วก็จ๊อบบรรจบ ตุดนาครได้ร่วมกันทำขึ้นมา ในฐานะคนที่รับหน้าที่เดินครั้งนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับสื่อรณรงค์ครั้งนี้
จริง <coughs> ผมชอบเพลงนี้มากครับอยากให้ทุกคนฟังเพราะว่า คือในฐานะที่เราเป็นคนใต้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาคือฟังเพลงนี้แล้วมันเข้าไปในอก ทั้งท่วงทำนอง
เรียกว่าได้แรงอก
ได้แรงอกครับมันเข้าไปในหัวอกนะครับคือท่วงทำนองเนี่ย ต้องบอกว่า ทั้งนิ่งทั้งเร้าใจ ที่สนุกไปกว่านั้นคือเนื้อหาครับ
ครับ
คือเนื้อหาเนี่ยก็จะบอกถึงปัญหา
ครับ
จะบอกถึงสิ่งที่ภาคใต้เผชิญ แล้วมันก็เกี่ยวข้องหมดเลยกับเรื่องพลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นการบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องปฏิรูปพลังงาน
ครับ ครับ
นะครับบอกผ่านเสียงเพลงนะครับอธิบายด้วยภาษาง่ายๆนะครับใช้ตัวหนังตะลุงเข้ามา
ครับ ครับ
เป็นตัวแทนของการอธิบายเรื่องปัญหาของคนภาคใต้นะครับซึ่งผมคิดว่า อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงหลักสำหรับขบวนนะครับของเราในการเดินตลอดทั้ง2 เดือนครับ
ครับคำว่าโบไม่บายหรือว่าคน กลุ่มคนที่ไม่สบายกลุ่มคนที่ยังไม่สบายตรงนี้ขยายความมาให้เข้ากับประเด็นปฏิรูปพลังงานนี้ได้ยังไงและก็ความหมายของมันจริงๆหมายความว่ายังไงครับ
จริงๆตอนนี้มันมีคำอยู่สองคำ คือพวกไม่บายกับคนขาทุน จริงๆถ้าแบบ ไม่ลงรายละเอียดมากเนี่ยก็จัดว่าเป็นพวกเดียวกัน ความหมายมันเป็นอย่างนี้ครับคือความหมายเชิงลบเนี่ยคนน่าจะเข้าใจกันได้พวกไม่บายพวกขาทุน
ครับ
แต่ในความเป็นจริงมันคือความหมายเชิงบวก
ครับ
คำว่าไม่บายหรือพวกขาทุนเนี่ยจริงๆแล้ว สังคมนี้เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยสังคมนี้มักจะถูกเปลี่ยนแปลง โดยคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นคนที่กล้าคิดนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกไม่บายคือพวกที่กล้าคิดแล้วกล้านำของที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นใครบ้างครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
อันนี้ก็ไม่บายนะครับ
จิตรภูมิศักดิ์
จิตรภูมิศักดิ์นะครับ หรือ
แม้กระทั่งนักปรัชญาดังๆอริสโตเติลครับ
นักปรัชญาทั้งหมดนะครับคืออัจฉริยะทั้งหมดนะครับเป็นพวกบ้ามาก่อนคือบ้าในความหมายของสาธารณะ
โด นกล่าว ครับ
ว่าเขาไม่เข้าใจเพราะเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันมักจะออกไปจากเส้นของความเคยชินของคนเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยเรื่องพลังงานเป็นเรื่องที่ยากมากเป็นเรื่องที่ซับซ้อนต้องอาศัยคนที่กล้าแล้วคิดต่างแล้วกล้าที่จะไปเผชิญกับทุนระดับไม่รู้กี่ล้านล้านล้านนะครับที่ครอบคลุมประเทศนี้อยู่แต่เราใช้พลังของคนเล็กๆครับ พวกขาทุนพวกไม่บายหลายๆคนเนี่ยนะครับรวมเข้ามาเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังบวกที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นความหมายเชิงบวกที่เราใช้คำว่า โบ้ไม่บายแล้วก็พวกขาทุนนะครับพวกขาทุนในนี้ก็จะเป็นความหมายอีกอันหนึ่งครับ
ครับสุดท้ายวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะครับ ทางคุณประสิทธิ์ชัยมีนัดกันกับทางเครือข่ายที่จะร่วมเดินกันไปโดยเริ่มเดินทางออกจากหาดใหญ่สุดท้ายอยากจะให้คุณประสิทธิชัยได้พูดถึง คนทั่วไปว่าควรจะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้อย่างไรบ้างครับ
จริงๆเรื่องพลังงานกระทบกับเราทุกวันนะครับ แล้วถ้าเราไม่ลุกขึ้นนะครับร่วมกันปฏิรูปพลังงานเนี่ย สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยนะครับอาจจะ เลวร้ายมากขึ้น และวันนี้ไม่มีพลังใดในโลกครับที่จะสามารถ ปฏิรูปเรื่องสำคัญได้นอกจากพลังประชาชนที่คนเล็กๆเหล่านี้นะครับลุกขึ้นมานะครับตั้งคำถามค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วพลังทั้งหมดเนี่ยมันจะตักทอกันทำให้เรื่องซึ่งเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเปลี่ยนไปได้ภาพอนาคตของเรา อันใกล้ๆเนี่ยเราควรจะได้ใช้น้ำมันเท่ากับมาเลเซีย เราควรจะได้ใช้ น้ำมันเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านประเทศชาติควรจะได้รับผลประโยชน์มหาศาลที่เกิดจากปิโตรเลียมของเราเองครับ
ครับ แล้วก็นี่คือสาระสำคัญของโครงการเดินวันละโยชน์เพื่อประโยชน์คนทั้งชาติรูปแบบการเดินจะเป็นยังไงความยากลำบากในโครงการนี้ระหว่างที่ออกเดินไปแล้วจะเป็นยังไง ASTV ผู้จัดการภาคใต้ของเราก็จะติดตามมาให้ทราบกันเป็นระยะระยะครับขอบคุณครับ